และตอนนี้นะคะอ้อมก็มานั่งอยู่กับคุณแม่ที่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านสักหน่อยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวลักษณีเลื่อนล่องนะคะ ก็ตอนนี้อายุ30 34 ปีแล้วค่ะ ก็มาทำงานที่นี่เกือบจะ10 ปีแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วคุณแม่มาทำงานที่นี่ตอนนี้ดูแลเด็กทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนนี้เด็กที่ดูแลอยู่ในบ้าน 12 คนค่ะ
อืมหนูอยากจะทราบว่าตั้งแต่เช้ายันถึงตอนค่ำเนี่ยคุณแม่ทำอะไรบ้าง
ก็ตั้งแต่ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ตี 5นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็จะต้องหุงหาอาหารให้น้องดูแลเรื่องการแต่งตัว
อืม
กวาดดูการอาบน้ำน้องไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะจนกว่าเขาจะได้ไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็มาอยู่ที่บ้านก็ตอนเช้าก็พอดีที่บ้านมีลูกเล็กอยู่
อืม ค่ะ
อนุบาลนะคะก็ต้อง
อืม
จัดการเรื่องอนุบาลให้เสร็จก่อนส่งน้องไปโรงเรียน
แล้วเด็กๆอย่างเงี้ยเลี้ยงยากไหมคะ เพราะว่าเด็กๆมันหลายคนแบบนิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน
ก็ อ๋อก็เด็กเล็กอะค่ะเด็กเล็กจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะมีความซุกซนน่ารักเป็นของตัวเองแล้วก็เด็กโตก็จะมีนิดๆหน่อยๆอะค่ะแต่ว่าก็ได้ค่ะไม่ยากมากค่ะ
อืม อา อืม คุณแม่ใช้กลยุทธ์อะไรในการทำให้เด็กๆเนี่ยอยู่แบบว่าไม่ดื้ออะไรอย่างงี้
อ๋อก็ต้องเป็นได้ทุกอย่างสำหรับเขาอะค่ะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคุณครู
อืม อืม
เป็นได้หมดอะค่ะตามที่เขาอยากให้เราเป็น ก็คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดของแต่ละคนก่อนนะคะ
อืม
ก็คือเรารู้ว่าคนนี้ ตอนนี้เรียนถึงไหนแล้ว คนนี้ ชอบอะไร คนนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าน้องเขา มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขายังไงแล้วเราก็คอยที่จะสานต่อให้เขาประสบความสำเร็จในแต่ละด้านของเขาอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วตอนนี้ที่คุณแม่ดูแลมาเนี่ยมีลูกๆที่โตไปแล้วก็ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมีแล้วค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงกับพวกเขาบ้างคะ
ก็ภูมิใจมากค่ะก็ดีใจที่ว่าเขาประสบความสำเร็จได้โดยตัวของเขาเอง
อืม
แล้วก็
อืม
มีเราที่คอยเป็นกำลังใจให้เขาอะค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมาเป็นคุณแม่หรือว่าจะมาดูแลเด็กๆอะนะคะก็คือเราเคยทำงานเกี่ยวกับเด็กมาก่อน
อืม
เราก็ลองว่าลองดูซิ
ค่ะ
มาสัมผัสดูที่ว่าเด็กแต่ละคนเด็กแต่ละที่เขาจะเหมือนกันไหม แต่พอมาอยู่ด้วย
อืม
พอมาอยู่เข้ามาอยู่แล้วรู้สึกว่าเด็กทุกคนก็เหมือนกันนะ เขาก็มีความน่ารักมีความแตกต่าง
ค่ะ
ของแต่ละคนนะคะ เราก็เลยสัมผัสง่ายหน่อย
อืม
แล้วก็เข้ามาค่ะ แม่จะรอดูทุกคน
อืม
จะรอดูว่าลูกๆทุกคนจะประสบความสำเร็จ คือบางคนถ้าเขาประสบความสำเร็จเราก็โอเค แต่ว่าคนไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็จะเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ได้ในสังคมประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วทำงานตรงนี้เคยคิดท้อบ้างไหมคะ
ก็มันมีเป็นบางช่วงอะค่ะบางช่วงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเต็มที่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันมีอะไรที่เข้ามาโดยที่ทำให้เราแบบรู้สึกเครียด รู้สึกเสียใจแต่ว่า
อืม
ก็พยายามทำให้ดีที่สุด พยายามอดทน
อืม
เพื่อที่จะดูว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไง เราต้องอดทนให้ถึงที่สุด
อืม
คือถ้าสมมติว่าเราอดทนแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเรายังเสียใจอยู่ หรือว่าเรายังร้องไห้อยู่ เราก็ต้องปลอบใจตัวเองอะค่ะ ก็คือก่อนอื่นเราก็ต้องบอกปรึกษาพี่โตของบ้านประมาณนี้ค่ะ
อืม
ว่าเราแม่เป็นอย่างงู้นนะ
ค่ะ
แม่เสียใจอย่างนี้ประมาณนี้ เด็กโตเขาก็จะให้กำลังใจพี่โตเขาให้กำลังใจบอกแม่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
อืม
เราก็จะอดทนค่ะ คืออดทน
อืม
คือบางทีเราอยู่กับเด็กๆใช่ไหมคะ เรารู้ว่าน้องเขาไม่มีใคร
ค่ะ
นอกจากเรา
อืม
เหมือนเรากลับไปบ้านเนี่ย เรายังมีแม่ ยังมีญาติยังมีใครรออยู่
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าสมมติว่าเราตรงนี้เราท้อเราออกไปเนี่ย แล้วเราถามตัวเองว่าน้องจะอยู่กับใคร
อืม
แล้วใครจะเป็นกำลังใจให้เขา ใครจะดูแลเขา
อืม
คิดแค่นี้ค่ะเราก็ต้องต่อสู้ต่อไป
คิดแค่นี้ เหมือนเราผูกพันกับเขาด้วยอืม
ใช่ค่ะ คือบางครั้งโกรธก็จริง แต่ว่าบางที ได้ไม่นานหรอกค่ะ คือ
คิดว่าเขาเป็นลูก
ใช่ค่ะ มันทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อยากจะทำให้ได้บางครั้งนะคะ บางทีแบบคือเหมือนท้อมากแล้วแต่ว่า อย่าเลย ไม่เป็นไร
อืม
ทำได้อดทนได้ทำได้ค่ะ
ด้วยความรัก อืม
แม่ครับ
ครับ
ที่ไปโรงเรียนได้ดูทีวีด้วย
ได้ดูทีวีด้วย ก่อนอื่นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะได้เข้ามาสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆของคุณแม่ที่หมู่บ้านเด็กโสสะอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
การได้มาครั้งแรกอะค่ะอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจในการเลี้ยงดูแบบครอบครัวเพราะว่าเหมือนที่แม่เลี้ยงดูตอนนี้แม่เลี้ยงลูกด้วยความรู้สึกเลี้ยงลูกด้วยความรักไม่ได้คิดว่านี่คือการทำงานแต่เราคิดว่านี่ก็คือครอบครัวของเราครอบครัวของเด็กๆทุกคนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ถ้าทุกท่านนะคะมีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือตรงนี้คุณแม่คิดว่า ท่านมาถูกที่แล้วแล้วรับรองค่ะว่าทุกคนจะได้รู้ว่า สังคมนี้ยังมีความรักยังมีเด็กๆที่น่ารักอยู่ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ามูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยนะคะอยู่ในกรุงเทพอยู่ใกล้กรุงเทพก็จริงนะคะหลายคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าเอ๊ะไปบริจาคที่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยคงจะได้รับเต็มที่แล้วบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินทองหรือว่าสิ่งของนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะหยิบยื่นความรักให้เขานะคะมากันได้เลยค่ะที่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยค่ะ